เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานในการประชุมของคณะกรรมการบริหารวัดยานนาวาสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสามวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาและพระเถระคณะสงฆ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาร่วมในการประชุมว่าด้วยเรื่องของการรายงานผลการดำเนินงานด้านต่างๆของทางวัดอาทิการรายงานผลการดำเนินงานของฝ่ายการศึกษาฝ่ายการเผยแผ่ฝ่ายสาธารณูปการทั้งนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาในฐานะประธานในการประชุมได้กำชับงานด้านต่างๆของวัดโดยกล่าวถึงงานเผยแผ่ว่าขอให้การบรรพชาอุปสมบทนั้นเป็นไปตามระเบียบของมหาเถรสมาคมอย่างเคร่งครัดทั้งการตรวจคัดกรองผู้เข้าอุปสมบทตลอดจนระยะเวลาของการอยู่ศึกษาปฏิบัติธรรมอย่างน้อย สิบห้า วันตามระเบียบนอกจากนี้เจ้าประคุณสมเด็จยังได้มอบนโยบายในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของทางวัดยานนาวาผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อนำแนวทางการปฏิบัติธรรมตลอดจนเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมฟังธรรมและปฏิบัติได้ที่บ้านท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เช่นนี้ด้วย
เฟซบุ๊ก ยูทูบ เพราะว่าในสังคมปัจจุบัน ดูทีวีทางช่อง